ล่าสุดพี่น้องคะคนดังนับร้อยแห่พูดแบบนี้ถึงน้องแฝดหรือว่าน้องเพชรน้องพลอย หลังจากได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่มีประเด็นอย่างมาก ตอนนี้นะคะ คนดูคลิปนี้จะแตะ 3 ล้านแล้วนั่นเอง กับคลิปที่แบบว่าใครได้เห็นก็ต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า เออ ใช่ นี่แหละ คนต่อไปต้องน้องแฝดประมาณนี้พี่น้องค่ะเนาะสำหรับเรื่องราวค่ะ ที่ทางแอนอรดีหรือว่าซอแอนค่ะ ได้อัพคลิปลงเป็นคลิปเรื่องราวนะคะ ที่ทางน้องเพชรน้องพลอยทำการร้องเพลง แล้วเราเชื่อว่านะคะ ทุกคนจะเห็นกันแล้วใช่หรือไม่คะ เพราะว่าตอนนี้ 3 ล้าน 3 ล้านเอ็ด3 ล้าน 2 จะมาในเร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่าคอมเมนต์นะคะ ในการคอมเมนต์เนาะเหมือนกับว่ามันดันฟีดกันเรื่อยๆ กับคนที่ออกมาดูอย่างเงี้ยคอมเมนต์อุ้ยน่าไม่น่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ จนได้ไปเจอคอมเมนต์ของทางศิลปินคนดังนี่แหละค่ะพี่น้องคะที่ได้ออกมาคอมเมนต์เยอะ ผู้บริหารวงดังก็เยอะ นั่นแหละถือว่าเป็นโมเมนต์เรื่องราวที่น่ารักกับเด็กสองคนนี้ที่ไม่ว่าใครถ่ายอะไรลงนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่เป็นกระแสหมด ติดตามมาตั้งแต่ทางแม่แตนใจเกินแสนจนมาถึงทางซ้อแอนเอาคลิปน้องลง เยอะแต่เกือบล้านเกือบทุกคลิป กับคลิปที่สร้างเสียงหัวเราะกับคลิปที่สร้างความสุข เพราะว่าเรียกได้ว่าแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยก็เยอะเนาะกับน้องเพชรน้องพลอยแฝดสยามที่แฟนคลับมีทั่วทุกมุมโลกค่ะ กับลูกสาวเนาะของทางพ่อบอยแม่แอนนั่นเองค่ะ นี่เลยพี่น้องคะก่อนอื่นค่ะ จะให้รับชมคลิปเงี้ยก่อน เป็นคลิปที่ทางทุกคนเห็นกันแล้วเนาะขอให้ทุกคนดูนี้อีกสักนิดหนึ่งนั่นเองค่ะพี่น้องคะกับคลิปกับเรื่องราวที่น่ารักเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดเสียงแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวปิดเสียงลงนะคะพี่น้องคะอาจจะมีลิขสิทธิ์ในเรื่องของเพลงนั่นเองค่ะ
สอดหน่อยจ้า เพชรพลอยมาแล้วจ้า
ประมาณนี้พี่น้องค่ะ แล้วก็ร้องเพลงฉ่ำกันเลยค่ะสำหรับสองแฝดแล้วก็จะมีทางคุณแม่นะคะ ที่ร้องเพลงช่วยร้องช่วยนะคะ กับน้องแล้วแบบว่าเด็กสองคนนี้ energy เยอะมาก ในการถือไมค์จับไมค์นะคะ และที่สำคัญค่ะทุกคนนะคะ ใครอยากไปรับชมเนาะไปรับชมได้ที่ทางเพจทาง Facebook ค่ะแอนอรดีคุณจะได้รับชมเต็มๆ แล้วก็พร้อมกับเสียงที่สนุกสนานมากๆเลย พี่น้องที่ล่ะ ทั้งเต้นทั้งร้อง entertain ในการทุกๆอย่างคุณนะม่วนคัก เออ พี่น้องค่ะแอดดูมาแล้วนะคะ ยิ้มเกือบทั้งคลิปเลย กับโมเมนต์กับเนี่ยสิจับมือนักร้องบอเออ เนี่ยค่ะ ลองไปรับชมกันดูเนาะกับโมเมนต์เรื่องราวที่น่ารัก ติดตามทุกวันพี่น้อง แล้วก็รักด้วยกับเด็กสองคนนี้ เลี้ยงมาตั้งแต่วันแรกที่ทางพ่อบอยไปรับมาจนถึงวันนี้นะคะ คุณนะพี่น้องคะ ไปรับชมกันเลยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปที่น่ารักกับเด็กสองคนนี้ แล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์บ้างนะคะ แฟนคลับนะคะ แฟนคลับคนดัง ศิลปินคนดังพูดเยอะกับเรื่องราวนี้ พี่น้อง ก่อนอื่นนี้นะคะ ขอยกคนแรกเลยหนุ่มโจโยมนินนามวงศาค่ะ เพิ่นบอกว่าโอ้ยหลานสาวตะหักคักทั้งสองเลย เพิ่นว่าพี่น้องคะเนี่ยแม่ทัพดอกเหมยหมอลำสิงสาวนะคะ เพิ่นบอกว่าป้ามักเวอร์ชันนี้แท้ลูก มักเวอร์ชันนี้แฮ่ในการออกเพชรน้องพลอยร้อง ต่อมาก็คือเป็นฮักดีเรคคอร์ดนะคะ บอกว่าตาฮักแท้ลูกไพ่เพิ่นว่า เยอะแยะมากเนี่ยพี่บิ๊กกี้สีหน้านวลเพิ่นว่ามาเฮ็ดคือแท้เพิ่นว่าพี่น้องค่ะ แล้วก็ทางพี่บิวพรประภาเนาะ พรประภานะคะ ได้มีการบอกว่าโอ้ยตาฮักหลาย FC แบบเนี่ยเอ็นดูมากๆเลย ลูก เนี่ยเยอะ พี่ดาหวานบอกว่าน้องกะตาสร้างโพดหลงไม่ไหวแล้วค่ะ ออฟ ดอกฟ้าอาสยามเพื่อนบอกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะลูก แล้วก็แม่ติ๋มนะคะ สุกุมาเนาะกุสุมาบอกว่าเนี่ย หัวใจแบบว่าอุ้ยชอบเด็กสองคนนี้มาก พี่บุ๋มกนกพรก็หัวใจแบบว่าชอบมากๆเลย แล้วก็ทางคุณแม่ดักแด่รอยชุดนะคะ บอกว่าสุดยอด สุดยอด เพชรพลอยสุดยอด แล้วก็ พี่เปากิ่งการอาสยามนะคะ บอกว่า love มาก love จริงๆสำหรับน้องแฝดแล้วก็มีหลากหลายคนพี่น้องค่ะออกมาคอมเมนต์มากมาย แล้วก็แฟนคลับหลายคนบอกว่ายิ้มตามกับโมเมนต์ที่แม่กับลูกเนี่ยได้ร้องได้เล่นกันนะคะ บางคนนะบอกว่าอาจารย์เอนะคะ บอกว่าจำเนื้อได้บ่เพิ่นว่าพี่น้องเนี่ยหลากหลายตาฮักแท้แฝดน้อยเอ็นดูน้องทั้งสองคนเลย แล้วก็พี่แคทอาริยานะคะ บอกว่าหลงมากหลงน้องแฝดมาก คนดังเยอะเยอะจริงๆ เยอะมากๆ แล้วก็ เพจภูศรีวิไลเนาะเพิ่นว่าใส่ทานซะก่อนเนาะเพิ่นว่าค่ะ กับเต้าพลอยเต้าเพชรนั่นเอง น่ารักมากๆ ป้าชอบเวอร์ชั่นนี้ค่ะลูก ก็ลองไปติดตามดูพี่น้องค่ะ รับรองว่า ทุกคนที่ได้ติดตามได้ดูน้องจะไม่ผิดหวังในทุก โมเมนต์ในทุกเรื่องราว ยิ่งทางแม่แตนใจเกินแสนได้มีการอัพลงให้เราเห็นกันนะ ยิ่งแบบว่าโอ้ยพี่น้องใจฟูอิ่มใจกับเด็กสองคนนี้นั่นเองในการเต้นในการมีลวดลายลวดลีลาท่าเต้นเนาะก่อนจะไปนี้ค่ะ พาทุกคนไปรับชมค่ะทางเพจแม่แตนบ้างนะคะ ตอนนี้นะตอนนี้นะคะทำการไลฟ์สดอยู่นี่
เบิ้งน้ำนะค่ะ
อันนี้คือล่าสุดนะคะ
ที่เรียกว่าสิออกไปมื้อนี้ละวันนี้ แม่เพิ่นแค่กับมันไป3 มื้อก็สิได้
อันนี้คือแม่แตนพูดกับแฟนคลับเนาะแล้วก็มีหลากหลายค่ะที่จะทำการเล่นกับน้องเพชรน้องพลอย
ไปนั่นไปนี่อยู่วัด
หลากหลายค่ะในการเนี่ย ดีเนาะเป็นแฝดนี้ดีจังมีเพื่อนเล่นด้วย เนี่ย พอได้หมู่ได้เล่นเนี่ยกันมากกันเนี่ย ไปนำกันเล่นนำกันไปโรงเรียนนำกันจั่งซี้ค่ะ น่ารักมากรับรองว่าติดตามเด็กสองคนนี้ไม่ผิดหวังกับการใช้ชีวิตของเขาค่ะ ที่มีทางคุณย่าคอยบอกคอยสอน
เคาะก่อน ยายบอกให้เคาะไง มีเด็กไปกวนห้องทุกวันเลย ตื่นไม่ตื่นก็ต้องตื่นพ่อกับแม่ ฮะ หนูต้องเคาะก่อนถึงจะพ่อถึงจะตื่น หนูต้องเคาะก่อน พ่อจ๋า แม่จ๋า เปิดประตูให้หนูหน่อย พ่อกับแม่เพิ่งนอนหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง
ว้าวเก่งค่ะพี่น้องค่ะ เปิดประตูให้พลอยหน่อยได้ไหม พี่น้องค่ะก็ลองไปติดตามเด็กคนนี้ดูค่ะกับทางเพจเนาะแม่แตนใจเกินแสนแล้วก็ตาเล่ใจเกินแสนไปติดตามดูพี่น้องค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆกับเด็กสองคนนี้นั่นเองค่ะอ่ะสำหรับมื้อนี้ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ